สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องลดการสูญเสียปุ๋ยไนโตรเจนที่เราใส่ลงไปเนี่ย จะมีวิธีไหนบ้างที่ลดการสูญเสียเวลาเราใส่ไปเนี่ยเพื่อให้มันอยู่ในดินและเป็นประโยชน์กับพืชเราได้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับขอขอบคุณข้อมูลนี้จากกรมวิชาการเกษตรก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธนะครับช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลเหล่านี้หรือท่านใดประสงค์บริจาคสร้างพระมหาจักรพรรดิกับหลวงตาม้านะครับผมก็มีบัญชีแนบไว้ใต้คลิป สามารถบริจาคกับโรงพยาบาล สงฆ์โรงพยาบาลทั่วไป และบัญชีของหลวงตาม้าแห่งวัดถ้ำเมืองหนาได้เลยนะครับผมจะแนบคลิป บัญชีไว้ด้านล่างคลิปท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน10สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือ เพื่อสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดที่จะเล่าในวันนี้นะครับมาจากกรมวิชาการเกษตรมาดูเกร็ดความรู้คู่ปฐพีวันนี้นะครับที่จะนำเสนอก็คือ ลดการสูญเสียไนโตรเจนได้อย่างไรเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปนะครับมันจะมีกี่วิธีการเดี๋ยวไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับลดการสูญเสียจากการชะล้างนะครับ ด้านซ้ายไม่ควรใส่ด้านขวาคือควรกระทำนะครับเป็นกากบาทสีแดงกับเครื่องหมายถูกสีเขียว สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรไม่ควรทำนะครับจากการชะล้างก็คือ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยไม่ควรใส่ปุ๋ยในช่วงที่มีฝนตกหนัก หรือคาดว่าจะมีฝนตกหนักนะครับ ประเด็นนี้เนี่ยต้องพี่น้องเกษตรกรต้องรู้ก่อนนะครับว่าถ้าเราใส่ปุ๋ย ในช่วงที่พยากรณ์บอกว่าจะมีฝนตกหนักในอีก 2-3 วันข้างหน้านะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ย ฝนมันมาเนี่ยมันจะพาน้ำแล้วก็มาแล้วก็พาปุ๋ยเราไปด้วยถามว่าไปไหนหนึ่ง ปุ๋ยไนโตรเจนซึมลงไปใต้ดินและลงสู่ห้วยหนองคลองบึง คือน้ำมันล้นมันก็ไปกับน้ำนั่นเองนะครับเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรใส่ปุ๋ยหนึ่ง ควรดูปริมาณฝนพยากรณ์ฝนให้ดีว่าช่วงที่เราใส่เนี่ย ฝนมันจะมีมาอีกไหมถ้ามีมาเนี่ยควรยั้งไว้ก่อนโดยเฉพาะพายุถ้าน้ำท่วมเนี่ยเรียบร้อยเลยเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย นะครับเพราะมันจะสูญเสียไปกับน้ำนั่นเอง ทีนี้พูดไปสิ่งที่ไม่ควรกระทำก็คือไม่ควรใส่ปุ๋ยในช่วงที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักมา ประเด็นที่ 2 ควรใส่แบบไหนล่ะ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยหรือเป็นปุ๋ยไนโตรเจนในรูปแอมโมเนียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยในรูปแอมโมเนียมเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ จะสามารถลดการสูญเสียได้โดยทั่วไปการใส่ปุ๋ยเนี่ย การใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ พวกปุ๋ยไนโตรเจนถ้าจะอยู่ในรูปแอมโมเนียมเนี่ย มันก็จะลดการชะล้างลดการในช่วงระยะหนึ่ง แต่ถ้าเป็นการดีการชะล้างเนี่ยส่วนใหญ่การชะล้างหมายถึงว่า มันไปกับน้ำฝนเช่นดินพังทลายอะไรพวกนี้มันก็ไปเพราะนั้นงดฝนซะก็จะเป็นการดีนะครับให้หลีกเลี่ยงฝน เพราะนั้นการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็จะในอีกรูปหนึ่งที่กักเก็บไนโตรเจนไว้ได้ดี หรือปุ๋ยอยู่ในรูปแอมโมเนียมนะครับก็คือพวก NH4 นั่นเอง อันนี้ก็ เป็นการลดการสูญเสียจากการชะล้างก็คือไม่ใส่ปุ๋ยในช่วงที่ฝนตกหนักหรือใส่ปุ๋ยในรูปปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยไนโตรเจนในรูปของแอมโมเนียม ต่อมานะครับก็คือลดการระเหิด การระเหิดคือการ ที่มันโดนพวกแสงแดดอะไรพวกนี้มันก็จะระเหิดนะครับมันก็จะระเหิดขึ้นสู่ด้านบน เพราะฉะนั้นการระเหิดเนี่ยสิ่งที่ควรระวังก็คือไม่ควรใส่ปุ๋ยในวันที่อากาศร้อนจัดนะครับ ถ้าสมมติว่าอากาศที่มันร้อนจัดๆเนี่ยเวลามันโดนแสงแดดเนี่ยปุ๋ยเนี่ยมันจะระเหิดขึ้นไปด้านบน ระเหิดกลายเป็นไอขึ้นไปด้านบนนะครับมันก็จะสูญเสียในรูปของพวกไนโตรเจนขึ้นไปจากกับการระเหิดนี้ด้วย เพราะฉะนั้นการระเหิดเนี่ยก็จะทำให้ปุ๋ยไนโตรเจนสูญเสียไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วสิ่งที่ควรกระทำทำยังไง ไม่ควรทำคือไม่ควรใส่ปุ๋ยไนโตรเจนในอากาศที่ร้อนจัด สิ่งที่ควรกระทำคือถ้า ได้ใส่ไปแล้วนะครับควรกลบไว้นะครับถามว่าทำไมถึงกลบ กลบเพื่อให้เม็ดปุ๋ยเนี่ยได้ มีดินเนี่ยที่กลบทับไว้เนี่ย ไม่ให้ถูกกับแสงอาทิตย์โดยตรงและดินเนี่ยก็จะมีความชื้น ช่วยละลายให้ปุ๋ยเป็นอาหารกับพืชนะครับเพราะนั้นลดการระเหยก็คือใส่ปุ๋ยไนโตรเจนแล้วไถกลบหรือกลบหน้าดินไว้ ลดการระเหิดถ้าใส่แล้วก็ปล่อยให้มันโดนแดดพวกนี้การระเหิดมันก็จะสูญเสียไนโตรเจนไปได้ง่ายซึ่งการระเหิดเนี่ยเรามองไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่านะครับแต่มันก็เป็นการสูญเสียไนโตรเจนอีกทางหนึ่งที่เป็นเกษตรกรก็ควรรู้ไว้นะครับ ต่อมานะครับลดการสูญเสียโดยในสภาพน้ำขัง สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องรู้ก็คืออย่าใส่ปุ๋ยไนโตรเจนที่อยู่ในรูปของไนเตรตในสภาพน้ำขังนะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าเราอยู่ในรูปของพวกปุ๋ยยูเรียอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรมากนักนะครับแต่ถ้ามันอยู่ในรูปของไนเตรตนะครับก็จะมีบางสูตรที่อยู่ในรูปของไนเตรตเนี่ย เวลาเราใส่ลงไปแล้วในสภาพน้ำขังเนี่ยปุ๋ยพวกนี้นะครับปุ๋ยไนโตรเจนที่อยู่ในรูปไนเตรต มันจะซึมลงไปได้ง่าย นะครับ ซึมลงไปไหน ซึมลงไปใต้ดินบางทีมันซึมลงไปแล้วก็ไปตามแหล่งน้ำก็มีนะครับแล้วก็เวลามันซึมเนี่ยปัญหาตามมาด้านสุขภาพก็มีเวลาใช้ปุ๋ยไนโตรเจนอยู่ในรูปไนเตรตเยอะๆเนี่ยนะครับ เวลาคนท้องเขากินเข้าไปเนี่ยเด็กที่อยู่ในท้องก็จะรับผลกระทบด้วยมันจะทำให้เด็กเนี่ย มีอาการตัวเขียวบางทีตัวสีฟ้าเนื่องจากว่ามันไป บล็อกตัวฮีโมโกลบินที่ขนส่งออกซิเจนในตัวเด็กไอ้เจ้ารูปไนเตรตนี่นะครับมันอยู่ในน้ำ ถ้าแม่เด็กกินเข้าไปเนี่ยเด็กก็จะมีผลกระทบด้วยนะครับบางทีก็มีปัญหากับเด็กทารกที่คลอดเกิดใหม่เพราะนั้น ในสภาพน้ำขังเนี่ยปุ๋ยที่อยู่ในรูปไนเตรตเนี่ยไม่ควรใส่โดยเด็ดขาดนะครับ ถามว่าทำยังไงบ้างสิ่งที่ไม่ควรใส่ก็บอกไปแล้วสิ่งที่ควรทำคือใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเมื่อดินมีความชื้นพอเหมาะนะครับไม่ควรใส่น้ำขังแต่ถ้าดินมีความชื้นพอเหมาะเนี่ย ใส่ไนโตรเจนรูปไหนก็เหมาะใส่นะครับก็คือมันใส่ได้รูปไนเตรตก็ใส่ได้ถ้าความชื้นมันพอเหมาะไม่ใช่น้ำขังนะครับ รูปไนเตรตเนี่ยน้ำขังไม่ควรใส่ มันซึมมันเสียได้ง่ายแต่ถ้าจะใส่ไนเตรตเนี่ยที่ความชื้นพอเหมาะพอควรเนี่ยไม่ใช่น้ำขังเนาะมันใส่ได้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพืชแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพืชได้ง่ายด้วยนะครับต่อมานะครับมาถึงลดการสูญเสียจากการเก็บเกี่ยว ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรก็คงจะทราบดีนะครับถามว่าจะลดการสูญเสียปุ๋ยพวกไนโตรเจนหรือ ปุ๋ยฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ธาตุรองจุลธาตุอะไรพวกนี้ นะครับมันลดการสูญเสียได้ก็คือ การไถกลบเศษซากพืชไม่ว่าจะเป็นตอซังข้าวโพด ฟางข้าว ถั่วลิสงปอเทือง มันสำปะหลังอะไรพวกนี้เป็นเศษซากพืชซึ่ง เศษซากเหล่านี้นะครับมาสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักถ้าไม่ไถกลบก็ทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้เช่น ฟางข้าวซังข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับซังอ้อยอะไรพวกนี้ทำเป็นปุ๋ยหมักได้แล้วก็ มีดีด้วยถามว่าดียังไง พี่น้องเกษตรกรหลายท่านถ้าติดตามช่องผมก็จะบอกว่า มีดีครับธาตุอาหารนี่ครบทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟางข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังสารพัด ที่เป็นเศษวัสดุขอให้เป็นพืชแล้วกันนะครับขอให้เป็นพืชเช่นถั่วเหลืองที่เก็บแล้วอะไรพวกนี้ฟักทองใบที่มันเก็บแล้วอะไรพวกนี้ นะครับ มีธาตุอาหารครบทุกตัว อ้าวอย่างนั้นก็ไม่ต้องซื้อปุ๋ยเลยสิจริงไหมครับ คือครบทุกตัวน่ะหมายความว่า พืชแต่ละชนิดเนี่ยพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่า ธาตุอาหารที่พืชต้องการเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ให้ตอบในใจเนาะ มีทั้งหมดประมาณ16ชนิด3ชนิดได้จากอากาศคือคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนได้จากคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำอันนี้เป็นของฟรีเนาะ ของฟรีในอากาศแล้วก็น้ำในดินเดินเข้าไปบางทีเราก็ใส่ให้มันบ้างน้ำนะครับ แต่อีก16ธาตุเนี่ย นะครับ N P K อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ธาตุรองแล้วก็จุลธาตุอะไรพวกเนี้ย จำเป็นมีอยู่ในดินแหละนะครับมีอยู่ในดินแล้วก็ใส่ให้ก็มีถ้ามันขาดนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะใส่ผ่านปุ๋ยเคมี เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมว่าพืชทุกชนิดที่มันเติบโตขึ้นมาเนี่ย ธาตุทั้ง16ธาตุนี้นะครับ มันมีครบทุกธาตุเลย นะครับถามว่าทำไมต้องมีครบถ้ามันขาดธาตุใดธาตุหนึ่งมันตายไปตั้งนานแล้วครับ จริงไหมฮะ มันตายไปตั้งนานแล้วคือธาตุอาหารทั้ง16ธาตุเนี่ยมีธาตุหลักธาตุรองจุลธาตุไม่ใช่ว่ามันขาดธาตุใดธาตุหนึ่งแล้วมันจะไม่ตาย ถ้าขาดธาตุใดธาตุหนึ่งมันตายไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมันอยู่จนออกครบผลผลิตปั๊บ แสดงว่าธาตุทั้ง 15-16 ตัวเนี่ยอยู่ในต้นในผลผลิตเขานั่นแหละนะครับเพราะนั้น ซังข้าวข้าวโพดเศษซากพืชอะไรพวกนี้ที่มันเหลือเนี่ยมันก็คือธาตุอาหารครบทุกตัวที่อยู่ในนั้น แต่การขาดธาตุอาหารบางตัวไม่ใช่ว่าขาดแล้วมันจะตายมันมีอยู่แต่มันไม่เพียงพอเขาถึงว่ามันขาดก็มี นะครับมันขาดก็มีแต่ถ้ามันขาด 100% เลยเนี่ย ไม่มีชีวิตรอดแล้วครับตายเรียบร้อยหมดนะครับเพราะฉะนั้น ในดินมันมีแต่ส่วนใหญ่มันขาดแสดงอาการเนี่ยคือมันไม่พอ นะครับแค่นั้นเองมันถึงจะเดินเติบโตมาถามว่าไม่พอมันมีแต่มันมีน้อยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเศษซากพืชเนี่ยมีธาตุอาหารครบทุกธาตุธาตุหลอกธาตุรองจุลธาตุหรือเขาเรียกว่าธาตุเสริมนะครับพี่น้องเกษตรกร อาจจะ เข้าใจอาจจะคลาดเคลื่อนหรือเปล่านะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ธาตุเสริมเนี่ย ไม่ใช่เสริมเหมือนอาหารเสริมคนบ้านเรานะครับ หมายถึงว่าอาหารเสริมเหมือนคนเนาะกินก็ได้ไม่กินก็ได้อาหารเสริมคนเนี่ยเพราะว่าได้จากอาหารหลักอยู่แล้วนะครับ เช่นพวก อาหารเสริมบำรุงอะไรพวกเนี้ยพวกโคลลาเจนของคนแต่ในพืชจะไม่เหมือนคนนะครับอาหารเสริมเนี่ย อาหารเสริมในพืชที่เขาพูดเนี่ยก็คือธาตุอาหารพวกจุลธาตุ ธาตุอาหารจะมีพวกธาตุหลัก NPK ธาตุรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน อีกประมาณ 7-8 ตัวเนี่ยนะครับประมาณ 7 ตัวเนี่ย ก็จะเป็นพวก จุลธาตุพวกนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรจะเรียกว่าธาตุเสริมแต่การเสริมเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ต้องใช้นะครับใช้ ถ้ามันไม่ได้ใช้จุลธาตุหรือธาตุเสริมที่เขาเรียกกันเนี่ยมันตายแน่นอน นะครับถ้ามันขาดจุลธาตุบางทีมันไม่ออกดอกมันไม่เติบโตด้วยนะครับเพราะนั้นคำว่าธาตุเสริมกับอาหารเสริมคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ธาตุเสริมในพืชเนี่ยต้องกิน แต่ได้ปริมาณน้อยไม่ต้องการปริมาณมากแต่มันขาดไม่ได้แต่ของคนนี่ขาดได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะนั้น หลายท่านอาจจะสงสัยว่าไอ้เสริมเนี่ยไม่ให้ได้ไหมไม่ได้ มันจำเป็นมันต้องรับเพราะนั้น เศษซากพืชพวกนี้มันมีครบทุกธาตุนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับปุ๋ยที่อยู่ในตามท้องตลาดทั่วไปอาจจะไม่ครบทุกตัวเนาะเช่นยูเรีย 4600 3000 พวกเนี้ยแล้วก็ 2100 ก็จะมี สูตรต่างกันมีปริมาณไนโตรเจนต่างกัน 4600 หมายความว่ามีไนโตรเจน 46 กิโลใน 100 กิโล อันนี้สอบ 50 กิโลก็ประมาณสัก 23 กิโลแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ 300 หมายความว่าใน 100 กิโลมีไนโตรเจนอยู่ 30 กิโลอันนี้ 50 โลก็ประมาณสัก 15 กิโลเนาะตัวนี้ 2100 ใน 100 กิโล มี 21 กิโลไนโตรเจนนะครับแต่ถ้า 50 กิโลก็ลดลงครึ่งหนึ่งประมาณ 11.5 50 กิโลตัวนี้มีไนโตรเจนอยู่ 11.5 กิโลเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างปุ๋ยไนโตรเจน ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเราจะลดการสูญเสียปุ๋ยไนโตรเจนได้ไงเวลาเราใส่หนึ่ง ไม่ควรใส่ดินน้ำขังในรูปพวก ไนเตรตอะไรพวกนี้ก็จะสูญเสียโดยการซึมไปได้ง่ายสอง ควรใส่ในช่วงที่มันชื้นไม่ควรใส่เวลาแดดจัดนะครับถ้าใส่ก็ควร กลบดินเพื่อให้มันลดการสูญเสียได้ง่ายก็จะมีในหลายปัจจัยนะครับนี่เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับเพื่อจะไปปรับใช้ในการใส่ปุ๋ย ให้เราได้ธาตุอาหารเนี่ยให้กับพืชเราได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆเขมานันทะคุรุอภิวาท เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอาเองมันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ เขมานันทะคุรุอภิวาท สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ